ยินดีต้อนรับสู่ เกมอะไรมารู้ แต่อยู่กับ Dynasty นายสติ ซาร่าแล้วก็ ซาลิลินใช่ไหมซาร่าเอิร์ฟแล้วก็น้องนิว
เอา เอาจะว่าเหรอ
เมโยเอฟเอฟไทยแดนเซอร์
จะว่าเหรอ
นักรำชาวไทย โอเค horror ความสยองขวัญสูง เรท สำหรับวัยรุ่นและผู้ใหญ่เป็นต้นไป เดสซัปปี้มีด
เราเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่า
อุ้ยมีโอ่งเอ้ยมีเพื่อนมี
มันจะมี
พี่
เพื่อน Let's go to try
พี่ต้องอ่านเรื่องพี่
สวัสดี
house เขาบอกไปที่บ้านเรือนไทยกันดีกว่า ไปบ้านเรือนไทย
เดี๋ยวนะใส่ใส่ชุดภาใส่
แล้วคนเนี้ยพี่คนเนี้ยบอกว่าอะไรเนี่ย
ใส่ชุดภาษาไทยแต่ทำไมพูดภาษา
คนนี้เขาบอกว่า
คนเนี้ย
Hey what are you doing เฮ้ย นายทำอะไรอยู่อ่ะ
เนี่ย
แล้วเพื่อนก็บอก เอ้ย ไปบ้านเรือนไทยกันดีกว่า ไป เข้าประตู
เออ
Good idea ว่าทำอ๋อ we go to rob มันบอกอุ้ยเป็นไอเดียที่ดีมากเลย ได้เวลาปล้นแล้วสิ โอเค เพื่อนบอกว่า เพื่อนบอกว่า ใช่ใช่ไป ฉันพร้อมแล้วนะ โจรบอกไปไป ไปไป โจรบอกไปไป โอ้โหสีไฟฮานวัดก็มาวะ
งานวัด เฮ้ย ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยเนี่ยงานวัด
โอ้เพื่อนบอกว่านี่ โจรบอกว่า เฮ้ย บ้านหลังนี้ อ่า บ้านหลังนี้แล้วไงต่อก็ไม่ได้
ไม่ใช่พี่ไปต่อ
ไปต่อโอ้สวยนะเนี่ย
อุ้ย
บ้านคนรวยนะเนี่ย รู้เปล่า
โอ้โหพี่ home sweet home
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่า นายแน่ใจเหรอว่าจะปล้นบ้านหลังนี้ นายโจรสีแดงบอกว่า อุ้ยฉันโคตรมั่นใจเลย pretty sure
ดารามันทางนี้
คนรวยนะเนี่ย อุ้ย นายโจรสีแดงบอกว่า ฉันเห็นอะไรบางอย่าง นายโจรสีดำบอกว่า จริงเหรอ
สำรวจก่อนพี่สำรวจก่อน
สำรวจสำรวจ
อะไร
อ๋อไม่มี
ไหน
โอ้โหใช่เลยครับใช่เลย
อะไรไปต่อไปต่อ
อะไร
อะไรอ่ะ
อันนี้ใช่เลยใช่เลยพี่
อุ้ยนี่ไงพี่นางรำ เนี่ยพี่
home sweet
ไหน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  ไหน
home home sweet พี่ home sweet
ไหนไหนไหน
เนี่ย
อันนี้ home sweet ชัวร์
อุ้ยนางรำ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
พี่ดูนางรำดิ
หืมนางรำเดินได้เหรอ
โอ้โหมันเหมือนมันเหมือน เลย
นี่ไงมันมัน
Who the fuck are you แกเป็นตัวอะไร นางรำไม่ตอบ
ต่อไปต่อ
สปอยอุ้ยลม
อุ้ยลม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  What the heck เอ้ย นี่มันอะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่ะ ไปต่อ
พี่ผีหายไปแล้ว
ผีหายแล้วมีแต่ลม อ่า
อ๋อผีหายไป
โจรสีแดงกับสีดำบอกว่า อุ้ย ฉันขยับไม่ได้เลย ในผีอะทำไมมันมืดจังอะ
ผีมีพลังการทำให้เพื่อนขยับไม่ได้กันหรือ
อุ้ยมันมาใกล้แล้ว
อุ้ยตาย
ตกมาเลย
ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ต่อไปต่อไปต่อ
ผีพี่สวัสดีผีสวยเออใช่เขาสวยมาก
นางรำ อุ้ยอุ้ยผีกระโดดผีกระโดด
อุ้ยมันลอย
ลอยโอ้
อุ้ยมี น้องมีมีโดนเสื้อที่อกด้วยเสื้อที่อก
สมัยนี้เขามีอำนาจในการลอยด้วย
น้องมีเลือดที่อกด้วย เอ้า น้องหาย หายไปไหนอะ
อุ้ยโจรตกใจแล้วน่ะไปต่อไปต่อ
อันนี้น่ากลัวกว่าผี
ไอ้เหี้ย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 
อุ้ย
เสียงอะไรเฮ้ย
อับลับ
โอ้มันตาโตเลยพี่ดูดูดูหน้ามันดูหน้ามัน
สาม
โอ้โห ตาขนาดนี้
ต้องตกใจอะไรบางอย่าง
หนังช่องสามหนัง
อะไร
อุ้ยเฮ้ยผมกลัวแทนเลย
มันร้องมันร้อง
ไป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 
ไปต่อไปต่อ
เสียง ไม่รู้
ตำรวจมาตำรวจผู้กองบอกว่า
In the morning
เรากำลังตรวจสอบครับ
ในตอนเช้า
อ่าสารวัตรบอกเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้ครับ ผมไม่ทราบครับแต่ว่ากำลังจะไปเช็คภายในครับอ๋อตำรวจบอก
โอ้โห ไส้ไหล
ตอนนี้คือตำรวจเข้ามา
ใช่ตำรวจเข้ามา
ร่างเพื่อนร่างเพื่อนร่างเพื่อนนายนี่ก็สุดยอดมาก
เอ้ยเขาถามว่า who makes this ใครเป็นคนทำอย่างนี้เสร็จแล้วตำรวจบอกผมไม่ทราบครับไปสยดสยองแล้วก็โรงเรียนเปิด
อ่าไปด้านขวาบ้างพี่ด้านขวาเป็นอันนี้ผีอะไรพี่
The Jin ผีผีญี่ปุ่นมั้งจินมันเหมือนใน Phasmophobia
ในเรื่องต่อไปเฮ้ยนี่
มีเดียม
กับตา ผล
หุ้ยโจรโจรโจรรวยนะเนี่ย
วัดปะเนี่ย
ไปไปไปโจร
มันว่าไงบ้างพี่
เขาบอกเอ้ยต้องรีบไปแล้วอ่ะฉันเพิ่งขโมยเงินจากวัดอันนี้ ไป Much we got เอ้ยเราขโมยมาได้เท่าไหร่
ถอย ไม่อยู่แล้วถอย
เออชายเสื้อดำบอกอืมขอนับดูก่อนนะ ไป
มันมาไงไม่รู้อะ
ชายน้ำตาลบอกว่าได้ยินเสียงบางอย่าง เออเดี๋ยวนะแป๊บนึงชายดำบอกว่าเอ้ยนายอาจจะหูเพี้ยนไปหรือเปล่า
ไอ้พี่ว่า
ชายน้ำตาลบอกว่า
พี่ว่าเดา ตัวไหนดูที่
แต่ว่าเออไปกันเถอะ แล้วก็ชายชายเสื้อดำบอกว่า what the heck is that มันคืออะไรวะ
อืม
อุ้ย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 
ไอ้แตก
แล้วก็ชายเสื้อดำบอกอ้าวิ่งหนี
เหยียบหัวผี
ไปต่อไปต่อ อุ้ยเหยียบ
นี่ โอ้มันเหยียบเละเลยอ่ะ พี่ว่าน่าจะไม่ใช่ผีญี่ปุ่นแล้วล่ะผีเอเลี่ยนอุ้ยตัวมันใหญ่มากเลย
เป็ดนะพี่เป็ดนะแหละ
เป็ดพี่เป็ดเฮ้ยเป็ดมีหางเลยพี่
อันนี้เป็ดเหรอ เป็ดเป็ดมีเลเซอร์ด้วยเหรอ เหมือน
ไอ้
มัน
แมงมุม
นี่ใครอ่ะ
บอกว่าอะไร
มากกว่าพี่ว่า
หยุดตามฉันสักที
เออหยุดตามฉันที
ยูคีปยูคีปนี่คืออะไรผมไม่รู้
ไปไปไป get away
อ๋อนี่ตัวอีกคนนึงจนคนยังไม่
แต่มันน่า
ไปหนีไ
ตาย
เอ็ดเอาไว้ออกไปมา
ป หนีไปหนีไป
แล้วก็ไส้ไหลแตกเรียบร้อยตูมเอาให้หนีเนาะ
อะไรเนี่ยแต่อู้ทำไมสัตว์ประหลาดยังตามฉันอยู่เลยอย่าตามมานะ What the
ต่อไปอย่าหยุด
What the อะไรวะเนี่ยเสาไฟฟ้าก็หล่นลงมาแล้วแล้วเป็ดก็จับเสาไฟฟ้าทิ่มคนขอบคุณค่ะอีถ้วยแก้วแน่เลยพี่ว่า
เลย
โล
ความ
โลเอาโลก่อนเลยเหรอ
อ๋อจริงด้วยพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
อะไรอะอีปี
What is this ลำผีถ้วยแก้วจ่าเด
เต็มกระดานมั่ว
อู้ไป อ่านไวไปไว มาเล่นกันเถอะโอเคได้เธอเล่นกันเล่นผีถ้วยแก้วกัน Why did you die ทำไมเธอถึงตายอ่าคนหนึ่งก็เลื่อนถามผีถ้วยแก้ว อ๋อ เขาบอกว่าเขาโดนเขาตก เอ่อ ลิฟต์เออ โดนลิฟต์ทับ เออ dash we อ่ะเออ โอเค ไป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 
ใคร
ใครอะ
ใคร
เขาถามว่า how old are you เธออายุเท่าไหร่ผีบอกว่า you never know นายไม่รู้หรอกว่าฉันอายุเท่าไหร่
โอ้ เศร้าเลย
โอเค what do you see like that ทำไมเธอถึงพูดอย่างนั้นล่ะ
แอลทิ้ง
เพื่อนเพื่อนถามผีถ้วยแก้ว ทำผีหลุดจากถ้วยแก้ว ตายแล้ว
รู้หรือเปล่าการลงโทษมันคืออะไรนะ
มันเอา
การเอาผีออกจากแก้ว
มันทำผีหลุดจากถ้วยแก้ว อ้าไม่นะ โอ้ my god
เอาขาไปไหน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่บนพื้น
ไปอุ้ม M O
โอเค What are you doing นายทำอะไรน่ะ
O M L
นายเป็นอะไรไหม เนี่ยนอนตายเลือดกากขนาดนี้คงไม่เป็นอะไรมั้ง
อันนี้ O M G เรียบร้อยจะแตก
อุ้ยไม่นะ
ไม่
ไม่นะ ฉันไม่สามารถขยับได้ ฉันขยับไม่ได้ โอ้ไม่นะ
แตกกันหมดคือจบเรียบร้อย
แล้วก็แตกกันหมด
แตก
โอ้
เรียบร้อยแตกกระเทียลาย
เลย แล้วก็มาอีก
อ๋อ
แล้วก็แตกไปอีก
อ๋อคอหักมันคือคอหักนี่เองว่าหันคอโถ
ไปไปไปโอ้โห
โห สาร
โอ้โห
โอ้มีสาร
สปิริตหรือเปล่า
โอ้ยทำหมดเลยเนี่ย
ผีสาร
แต่ต้องมีขวดขวดน้ำแดงนะขวดขวดน้ำแดงนี่ใช่เลย
อืม เขาบอกว่า quick let's make the shy broke before something เร็วเร็วเร็วรีบทำลายศาลพระภูมิเดี๋ยวนี้
โอ้ โห
โป๊ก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 ศาลล้มแล้ว ไปกันเถอะ ก่อนที่ใครจะมาเห็นเรา ไปไปไป
โอ้โหพี่ห้องนอนสุดยอดมากจะมีอย่างนี้เลย
เออ we have a good night โอเค ฉันจะนอนแล้วนะ แล้วแล้วผีก็มาเชื่อเหอะ <laughs> โอเค ดูข่าวกันเถอะ ไป อ่านข่าว อ่านข่าว
โอ้ข่าวมีข่าวเพื่อนมึงตายใช่ปะ
Yesterday we found some kids อ๋อเอ่อเมื่อวานนี้เราพบเด็กจมน้ำตาย โอเค ในในข่าวบอกว่า
อืม
เขาชื่อ นมพิรัตน์อ่ะเออนั่นแหละ ชื่อน้องนมพิรัตน์อ่ะฮะ
ชดา
หรือเรียกสั้นๆว่าน้องกัน โอเค ไป น้องกัน
โอ้โหชื่อไทย
อ่าศพที่พบไม่มีขาไม่มีหัว แล้วก็ไม่มีแขนมีแต่ลำ
อืม
มีแขน
ตัว เออฮะ
มีหัวไหมพี่
กันได้เขียนอะไรบางอย่างด้วยเลือดของเขาบนผืนดิน เขาเขียนว่า I'm sorry please forgive me I'm sorry please forgive me ฉันขอโทษนะ โปรดยกโทษให้ฉัน ฉันขอโทษนะอือฮึ
เป็นไงลูกเสือ
ข่าวต่อไปพบว่าตำรวจพบเราพบศพอีกสี่ศพในสถานที่เดียวกัน แล้ว
อืม
อืม
คนนี้ก็ไม่พูดอะไรมากมาย
โอเค สีศพสีศพนี่
อืม
เข้ามาถามว่าลูกจ๋าเป็นอะไรเหรอเกิดอะไรขึ้น คุณแม่ถามว่าเป็นอะไรเธอโอเคไหมลูกก็บอกว่าไม่เป็นไรครับแม่ผมโอเค เออ แม่บอกว่าไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำก่อนไหมจะได้สดชื่นลูกบอกได้ครับแม่อ่ะล้างล้างหน้าล้างล้างหน้าแม่ถามว่าล้างหน้าแล้วรู้สึกโอเคขึ้นไหม
แอก อ่า เรียบร้อย พี่
แล้วก็บูมอ้าวแม่แม่ไม่มีหัว
พี่
ในกระจกแม่ไม่มีหัว
ว่าแม่
นั่นน่ะในกระจกแม่ไม่มีหัว ไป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  อ้าวแล้วเขาก็เอาหัวโขกตัวเอง
Are you doing
แล้วแล้วก็เจอ
อ๋อก็มาหาพระใช่ไหม
Is he okay
มาหาพระ
อืม ทำไมพี่มองไม่เป็นพระเลยวะ
มันเหมือนอะไรวัดเส้าหลิน
<laughs> ใช่มาหาพระทำพิธีน้ำมนต์ ไป
เออมาเลย
อุ้ยผีมาผีมาแล้ว
มาผีไม่ได้ค่ะ
คามาแปลว่าเวรกรรม will stop เขาบอกว่าสัมภเวสีจะไม่หยุดจนกว่าได้รับการแก้แค้น สปิริตอุ้ย ไม่นะอ้า
เอาพี่ไปไหนนะ ว้า
พี่เดินมาแล้วเขาบอกว่า
Thank you thank
คุณแม่บอกว่าหลวงพ่อคะขอบคุณมากๆเลยนะคะหลวงพ่อที่ช่วยลูกฉันไว้
you
แล้วแล้วลูกก็บอกว่าฉันขอโทษฉันขอโทษฉันจะไม่ทำอีกแล้วฉันขอโทษฉันจะไม่ทำอีกแล้ว
โห ไอ้ ที่ว่าตั้งแต่เราดูมาคนนี้รอดคนแรกเลยไหม
แค่นี้
คนนี้รอดคนนี้รอด
มันเป็นผี
เลส ผีไม่มีตา
แกนที่สปีดเอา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 
เออไปดูคุณยายสปีดดีกว่า
ก็ทำความสะอาดห้องฉันสักที ฉันยังจำได้เลยวันที่เอ่อผีมาหลอกฉันแล้วทำให้ฉันน่ะแบบโอ้โหใจเต้นรัวๆเกือบหัวใจวาย อย่างไรก็ตามแต่ตอนเนี้ยฉันรู้สึกหิวแล้วอ่ะโอ้มีข่าวด้วย น้องสวดมนต์ว่าให้ปกป้องบ้านโอเค น้องเหมือนเหมือนตรงนี้เหมือนเป็นหิ้งพระแต่ว่ามันเป็นตัวตลกอะเดประเด็น
มารปะ มารปะใช่ปะ
ไหนไหนพี่ไหนไหนไหนตรง
ไหนน้องหายไปไหนแล้วอะ
ภาพคนเล่นเกม
นั่นน่ะสิไปดูแมปต่อไป
ไป
นี่ไงอ๋อมาสั่งกับข้าวกิน
อ๋อน้องมาสั่งข้าวป้าคะป้าคะเอาจะสั่งกะเพราก็ไม่ได้มันเขียนว่า noodle
อ๋อไอ้นี่ไม่มีมือ แขนขวาหาย
งั้นเอาบะหมี่บะหมี่หนึ่งหนึ่งถ้วยค่ะ
คนหลับหนึ่งอีเอง
อืม แล้วอะไรโอเค
ไอ้น้อง
อ่ะเขาสั่งโอเคแล้ว เออ
ไอ้เนี่ย ของมัน
Uncle I will be back อ่า I hear I hear รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมานะสั่งไว้ก่อนนะ I hear motorcycle โอ้ฉันได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มาจากในปลา
เสียง ใส่ โอ้ยตก
อ่าทำไมฝนมันต้องมาตกตอนนี้ด้วยนะเออไป
โอ้โหใครสั่งใครสอนให้มานั่งอยู่ตรงนี้
อุ้ยใครอยู่ใครอยู่ ใครอยู่ในพุ่มใครอยู่ในพุ่ม
เฮ้ย
มอง
น้องอยู่ในพุ่ม
อะไรอ่ะ
น้องอยู่ในพุ่ม
สั่งใครสอนให้มานั่งในพุ่มแบบนี้
อืม วัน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 
อ๋อน้องได้ยินเสียงก็เลยไปแอบใช่ไหม
ใช่น่ากลัว
เฮ้ยดีโอปะเนี่ยผมเป็นดีโอเลย
วันวันวัน เว
เฮ้ยดีโอ
ดีโอ
น
ดีโอโจโจ้
ดีโอ ดีโอมาทำอะไรที่นี่ ดีโอ
ดีโอเป็นเด็กแว้นแล้ว
วัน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 เวนเวน
อันนี้อันนี้อันนี้ใครอ่ะอันนี้ใครอะผมลืมชื่อ
อุ้ยอุ้ยข้างทางมีอะไรอ๋อมีพี่เอง
ซ้อนหลังเหรอ
เวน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 
คนซ้อนหลังนี่มันใครอ่ะแล้วทำไมดีโอทำไมใส่ชุดเป็นกอริลลานะ
เวนเวนอุ้ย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 มีโจรมีโจรมีโจร
เฮ้ย
เก็ตเออลงมาจากรถเดี๋ยวนี้นะ ไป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 
เรียบร้อยเอกหมุนเอาดีโอแตกทำไมไม่ใช้ระวังโว
ไม่นะ ช่วยด้วยด้วยด้วยโดนแซะเข้าไปกลางท้องแล้ว
รถทับดีโอเลย
ลุก
เออ เตรียมตัวตายซะดีโอบอกไม่นะ
ดีโอ
ดีโอไหนดีโอ
ทำไมไม่ใช่พลังโอ้ พี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ดีโอ
อ๋อเหมือนว่ามันสังเกตเห็นอะไรบางอย่างใช่ป่ะ
แค่พี่มันไปแล้วผู้หญิงตัวมาบอกว่าเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
อือหือ ใช่
ทำไม
เออแล้วก็ผู้หญิงก็บอกว่า
มันทำอะไรของนะ
เธอกำลังจะทำอะไรนะเด็กผู้หญิงที่แอบมาออกมาข้างนอกแล้ว เสร็จแล้วก็มีเลือด
ไม่ หยุดนะ
เฉิกออกมา
มีคุณยายมาช่วย
คุณย่าเหรอ
ตายสปีด
ไม่นะ โอ้ยโจรตายแล้ว
แกะ อุ้ยโหพี่ร่างขาดเลย
กูดบาย ลาก่อนดีโอ
อ้าว what the heck what
บอก ผมไปได้อีก นีโอนีโอนีโอยืน
goodbye อ้าว
ใช่
งงงง
ว่า
อ๋อนีโอโดนรถไฟ
อุ้ย
ฆ่าตัวตาย
ชน
โอ้
นีโอโดนรถไฟชน
ไม่นะโอ้โหดีโอรอดแต่สรุปก็ต้องฆ่าตัวตาย